ไปกันที่ UMT Stadium นะครับวันนี้อุบลเปิดรังรับบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ยังเป็นทีมที่ชนะใครไม่ขาดแต่ว่าเฉือนชนะได้เรื่อยๆนะครับ
ครับและอุบลก็เป็นอีกหนึ่งทีมในไทยลีกนะครับที่ไม่ได้แพ้บุรีรัมย์แต่แพ้ให้กับดิโอโก้นะครับนั่นก็คือดิโอโก้ยิง3ประตู
ครับ
เกมเนี่ยมันใกล้เคียงกันเป็นช่วงๆนะครับมีโอกาสอุบลเองก็มีโอกาสแต่ว่าความคมจังหวะจบสู้บุรีรัมย์ไม่ได้สู้ดิโอโก้ไม่ได้จริงๆนะครับ
ครับ ครับ
บุรีรัมย์มีดิโอโก้คนเดียวเนี่ยแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนจังหวะธรรมดาธรรมดาให้เป็นประตูทั้ง3ลูก
ครับ
มันบ่งบอกว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนักนะครับปีนี้บุรีรัมย์อาจจะมีเกมที่ไม่สวยสกอร์ที่ไม่ขาดแต่ว่าชนะค่อนข้างแน่
ครับ ใช่ครับทั้งที่วันนี้มองว่าบุรีรัมย์ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่3 นะครับดูแล้วว่าอาจจะเล่นเรื่อยๆเฉยๆนะครับแต่ว่า
ครับ
พวกเขาสามารถไล่ยิงถึง3-2 ได้นะครับแล้วพวกเขามีเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะครับใน
ครับ ครับ
AFC Champions League
ก็คงต้องบอกว่ายาวๆไปนะครับสำหรับบุรีรัมย์ขณะที่อุบลก็ยังต้องไป
ครับ
เก็บปีนี้เขาต้องเก็บในบ้านให้ได้เยอะกว่านี้นะครับจุดเด่นของอุบลเคยอยู่ที่เกมในบ้านแต่ปีนี้ก็เริ่มพลาดท่าให้เห็นหลายๆแมตช์ครับ
ครับ ครับ